จะมาปั่นเที่ยวเก้าวัด ตอนกลางคืนนะครับ ดูบรรยากาศของไฟ ออกจาก Block ยี่แปดสามย่าน เข้ามาตรงพระรามสี่ ผ่านตรงหัวลำโพงนะครับ จะเข้าไปยังวัดไตรมิตร ถึงวัดแรกครับวัดไตรมิตร
สวดวันนี้ไหนได้ยินเสียงสวดไหมอ่าสวด
วันนี้มาทรงวาดนะครับ มาดูหุ่นยนต์ออปติมัส สี่แยกออปติมัส ทรงวาด
หลวงพ่อองค์ที่สองนะครับ หลังจาก
วัดต่อไปนะครับ ผ่านประตูเฉลิมพระเกียรติ เยาวราช
มูลนิธิอะไรนะ
จะไป วัดประยูร
เจ้าอะไรนะ
อะไรนะ
เจ้าอะไรเนี่ยเทียน
เทียนฟ้า
อ่าเทียนฟ้า
เทียนฟ้ามูลนิธิ
ฟ้านะครับ
อันนี้มากับเฮียอุงานนี้ได้กินแน่ๆ เยาวราชวันนี้คนเยอะมาก หมดสิทธิ์นะครับแวะกินอะไรไม่ได้ ขึ้นมาที่สะพานพระปกเกล้านะครับ โอ้โห คนชมวิวกันเยอะมาก อันนี้เราเป็นวิว unseen เพราะว่าคนข้างบนไม่สามารถที่จะมาตรงนี้ได้ ต้องปั่นจักรยานนะ รอบใต้สะพานพุทธนะครับ จะไปทางวัดประยูร ถึงวัดที่สองครับวัดประยูร วัดประยูร อุโบสถวัดประยูร นี่คือเจดีย์ใช่แล้ว ก็มีที่ ทำบุญ ปั่นเลาะริมเจ้าพระยานะครับ ออกมาทางวัดประยูร อากาศร่มรื่น ถึงวัดกัลยานะครับ ตอนนี้กำลังบูรณะอยู่
เอาเปล่า
ไม่ได้มานานแล้วครับหลวงพ่อสวยงามมาก นี่เราข้าม เข้ามาในวัดแจ้งแล้วนะครับ หรือวัดอรุณ คนเยอะมาก ต้องใช้วิธีการเขียนไปเรื่อยๆครับ สวยงามครับ มุมนี้คือมุมที่สวยครับ นี่ก็จะเป็นริมน้ำเจ้าพระยา กลางคืนก็สวยอีกแบบหนึ่ง อรุณอมรินทร์นะครับ ก็เข้ามายังวัดระฆัง นี่ทางเข้าอุโบสถนะครับ ทำเป็นอุโมงค์ไฟสวยงาม โอเค อันนี้จากวัดระฆังแล้วนะครับ ก็ลงเรือ ไปยังท่าช้าง บรรยากาศเจ้าพระยาตอนค่ำคืนนะครับ จากวัดระฆัง วัดอรุณ ข้างหน้าก็ จะเป็นวัดท่าเตียน อันนี้ก็ข้ามมายังที่ท่าช้าง ราชนาวีสโมสร จบที่ครัวคุณกุ้งก่อนช่วงแรกนะครับ ดูซิมีอะไรน่ากิน คนแน่นมาก บรรยากาศโอเค มาถึงวัดพระเชตุพนแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัดที่หก เดี๋ยวจะเป็นองค์พระนอนนะครับ สวยงามครับ <coughs> มากลางคืนก็สวยอีกแบบหนึ่ง อันนี้ออกจากท่าเตียน ไปวัดที่เจ็ด วัดราชบพิตรนะครับ นี่แหละตรงนี้แหละครับ ก็มาถึงวัดราชบพิตรแล้ว โบสถ์ที่นี่สวยงามมาก บรรยากาศภายในวัดนะครับ เจดีย์อุโบสถสวยงามมาก อ่ะเรากันไปวัด แปด วัดสุทัศน์ครับ อันนี้ก็บริเวณโรงเรียนราชบพิตร มีตลาดนะครับตอนนี้มาแล้วมาวัดสุทัศน์แล้วครับ แปดครับ บริเวณโบสถ์ด้านในของวัดสุทัศน์นะครับ อันนี้บริเวณวัด สุทัศน์นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตรงเสาชิงช้า จะไปวัดสุดท้ายแล้วครับ วัดราชนัดดานะครับ โอ้ร้านทิพย์สมัยคึกคักเช่นเคย ขวามือก็เป็นภูเขาทอง ซ้ายมือก็จะเป็นที่เราจะไปนะครับวัดราชนัดดา โลหะปราสาท ด้านหน้าของวัดนะครับตรงนี้เป็นโลหะปราสาท ก็จะเป็น มุมมหานิยม ในการถ่ายรูป
Happy New Year.
มาเจอนักปั่นออสเตรีย มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ
Pro bike. Yeah.
T R O B I K E.
วันนี้ก็จะกลับแล้วก่อนกลับเราแวะกินขนมหน่อยดีกว่าครับ วันนี้ก็กำลังจะไปทาง บรรทัดทอง ก็หาอะไรกินก่อนครับ ก็มาตรงบรรทัดทองแล้ว ถนนสายนี้มีแต่ของกิน เพียบ แล้ว สาขานี้คนน้อยนะครับ อ่ะกินอะไรดี เส้นเซนวิชเอาถึง น้ำลำไยนะครับ ย้อนกลับมาแล้วนะครับ กลับมาที่บล็อกยี่สิบแปด ก็มาทางตลาดสามย่าน กลับมาบล็อกยี่สิบแปดแล้วนะครับ ปั่นเก้าวัด รอบดึก ผลประกอบการอยู่ที่ประมาณสิบแปดกิโล กินไปหนึ่งมื้อใหญ่หนึ่งขนม สนุกดีมากครับ โอเค เจอกันทริปหน้าครับ สวัสดีครับ